สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ นี่เป็นการพยากรณ์ชาวธาตุลมค่ะกุมตุลเมถุนนะคะ ในเดือนกรกฎาคมนะคะ 2563 นะคะ มาดูกันเลยชาวธาตุลมนะคะกุมตุลแล้วก็มิถุน อ่ะมา ขอดูไพ่พลังงานของชาวธาตุลมค่ะ กุมตุลแล้วก็มิถุน ชาวธาตุลมค่ะ เป็นอย่างไรบ้าง คุณเป็นอย่างไรบ้าง ขอไพ่พลังงานของคุณหนึ่งใบ พอดีว่าเพิ่งไปข้างนอกมานะคะ ก็เลยไม่ได้เปลี่ยนชุดปกติ ถ้าไปไหนมาก็จะกลับมาใส่เสื้อยืด นี่ใส่ชุดนี้เลย นะคะ Ace of Pentacles ค่ะ หนึ่งเหรียญขยันทำมาหากินมากเลยเหรอธาตุลมช่วงนี้ นะคะ แต่ถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์นะคุณน่าจะเป็นคนที่มองทุกอย่าง ตามความสัมพันธ์ที่เป็นจริง ใช่ก็ใช่ ไม่ใช่ก็ไม่ใช่ นะคะ คุณ ไม่ได้ไปเอาเปรียบใครมากหรอก แต่เหมือนไพ่เหรียญอะมันมีทั้งสองด้าน คุณมองความสัมพันธ์นี้เป็นของจริงทั้งหมดนะคะ เป็นเรื่องจริง มองทุกอย่างไปตามหลักความเป็นจริงแหละ พลังงานของคุณนะคะ ไพ่เหรียญ ไพ่เหรียญมันเป็นการหวงแหนความรู้สึกก็ได้นะ คุณ save ตัวเองกับความสัมพันธ์นี้ คุณ protect ตัวเองกับความสัมพันธ์นี้ คุณรักตัวเองกับความสัมพันธ์นี้ แต่คุณไม่ได้ไปทำร้ายใคร พลังงานส่วนใหญ่นะ อ่ะทีนี้มาดูกันต่อว่าคุณไปเจออะไรกันมาคะ ชาวธาตุลม กุมตุลแล้วก็มิถุน อุ้ยไพ่ The Death คุณไปเจอสภาวะช็อกหรือเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่มีใครคนหนึ่งหยุดชะงักของความสัมพันธ์เหรอไพ่ The Death ออกมา แล้วคุณก็สับสนว้าวุ่นเหมือนกันนะ ว่าเขาเนี่ย คือของจริงหรือเปล่า เขาจะจริงไหม หรือเขาหลอก หรือที่ผ่านมาคุณหลอกตัวเองมาโดยตลอดอะไรประมาณเนี้ยนะคะ เนี่ย ไพ่หกถ้วย มีภาวะที่คนเก่ากลับเข้ามาในชีวิตคุณใช่ไหม นะคะQueen of Pentacles แต่ถึงแม้ว่าคุณไปเจอเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่มันเหมือนเป็น อะไรบางอย่างที่ไปเตือนสติคุณพรึบ แต่คุณก็พยายามประคับประคองความสัมพันธ์นี้นะ และคุณก็ยังให้โอกาส แล้วก็ใจดีกับเขาต่อๆไป นะคะ ทีนี้มาดูกันต่อ คุณเป็นยังไงอีกบ้างคะ ชาวธาตุลม คุณอาจจะไปเจอภาวะอะไรบางอย่างของความสัมพันธ์ไง แล้วมันเหมือนกับมันเป็นสถานการณ์ที่ทำให้คุณแบบกลับมารักตัวเอง ไม่งั้นไพ่พลังงานคุณเป็นไม่เป็นไพ่หนึ่งเหรียญ คือกลับมา protect ตัวเอง ใช่แล้วไพ่ Death ขึ้นคือแบบ มันเป็นอะไรที่แบบอ้าว หยุด หายเงียบหรืออะไรบางอย่าง แล้วมันทำให้คุณรู้สึกว่า เออ เหตุการณ์เนี้ย มันเป็นเงาสะท้อนกลับเข้ามาที่ทำให้คุณรู้ว่า โอเค ชีวิตฉันควรอยู่กับโลกความเป็นจริงได้แล้ว นะคะ แต่ ดูสภาวะแล้วไพ่ดีนะคุณไม่ได้แบบจะไป คับแค้นหรือว่าโกรธเคืองอะไรใดๆนะคะ กับความสัมพันธ์ตรงนี้สักเท่าไหร่ เพราะมันเป็นไพ่9เหรียญ คือเหมือนคุณ ได้สติแล้วมาเข้าใจว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันต้องมองไปถึงอนาคตด้วย กับเขาคนนี้ว่าจะเป็นไปในทางไหน คุณเริ่มใช้สติคุณเริ่มใช้อนาคตของคุณเป็นตัวตัดสินกับความสัมพันธ์นี้แหละ นะคะ คุณใช้อนาคตของคุณเป็นที่ตั้งอะเอาอย่างนี้ดีกว่าคุณไม่ได้มองถึงแบบอนาคตของใครเป็นที่ตั้งเลย ทีนี้มาดูกันต่อค่ะชาวธาตุลม คุณเป็นยังไงกันอีกบ้าง Queen of Cup King of Cup แต่คุณทั้งสองคนมีพลังงานอะไรบางอย่างที่ดึงดูดกันและเข้าหากันอยู่ดีถึงแม้ว่าพวกคุณมีปัญหาถูกไหม นะคะ บางคนเขาอาจจะทำอะไรบางอย่างด้วยความไม่ตั้งใจคุณเลยให้อภัย เนี่ยต่างคนต่างให้อภัยยื่นถ้วยให้อภัยแก่กันนะ นะคะ ทีนี้มาดูกันต่อค่ะกับชาวธาตุลมคุณไปเจออะไรกันมาอีกบ้าง ห้าเหรียญมันเป็นความไม่ค่อยไว้ใจนะ Hierophant มันก็คือชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ แต่ไพ่ Hierophant มาบอกว่าถึงแม้ว่าคุณไม่ไว้ใจกับความสัมพันธ์นี้เลยถึงความสัมพันธ์นี้จะมีกี่คนก็ตามทีในความสัมพันธ์นี้จะอะไรก็แล้วแต่นะ คุณเริ่มได้สติแล้วคุณแบบไม่ไว้ใจกับความสัมพันธ์นี้เท่าไหร่อ่ะ นะคะแต่คุณก็ยังให้โอกาสไหมมันก้ำกึ่ง นะคะ เพราะไพ่ Hierophant น่ะเป็นไพ่ที่แบบ มันมีความดีของกันและกันอะไรบางอย่างที่ทำให้พวกคุณยังโคจรมาอยู่ในความสัมพันธ์นี้อยู่ นะคะ ประมาณนั้นนะ ทีนี้มาดูกันต่อว่าเขาคิดยังไงกับคุณนะชาวธาตุลม คนคนนั้นคิดยังไงกับชาวธาตุลมนะ Temperance บางท่านคุยกับชาวราศีธนูลัคนาธนูนะ Page of Wands โอ้ย อ่ะฮะ คนคนนี้พยายาม balance ความสัมพันธ์ ให้มันอยู่ในจุดนี้ ไม่ให้มันแบบ แย่ไปกว่านี้หรือว่าไม่จำเป็นต้องดีไปกว่านี้ก็ได้ นะคะไพ่ Temperance เขายินดีที่จะก้าวต่อไปแต่แบบช้าๆไพ่เก้าถ้วย คนคนนี้มีคนเข้าหาเยอะ ถ้าในอีกกรณีหนึ่งของคนคุยสถานะไม่ชัดเจนนะ เขาให้คุณเป็นแค่ช้อย ตัวเขาเองยังไม่คิดที่จะเลือก นะคะ เขาให้ชะตากรรมเป็นตัวตัดสินของความสัมพันธ์นี้ อันนี้ของคนสถานะไม่ชัดเจน แต่ถ้าสถานการณ์ทั่วไปเขาคิดยังไงกับคุณ เขาเหมือนโดนดาบทิ่มอะดูไพ่ใบนี้ นะคะ เขาก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเหมือนกัน ไพ่ The World เป็นไพ่ของชะตากรรมเหมือนกันนะ เพราะว่าดูไพ่แวดล้อมอะ ไพ่แวดล้อมไม่ดี เนี่ย ดูดิ มันเป็น10ดาบ คู่กับ The World ถ้าเกิด2ใบนี้คู่กันก็คือมันเป็นชะตากรรมที่ไม่ดี เขารอให้ชะตากรรมเป็นตัวกำหนด หรือให้สวรรค์นรกลงโทษอะพูดง่ายๆ กับความสัมพันธ์ตรงจุดนี้ นะคะ ประมาณนั้นเลย ชาวธาตุลมบางคนบางท่านทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้ เขามีภาวะที่นิ่งเฉยใส่คุณด้วยนะ ในบางคน นะคะ เขามีภาวะนิ่งเฉยใส่คุณด้วยในบางคนบางกรณีนะคะ เหมือนคนที่โลภอยากได้ความสัมพันธ์ยังโลภในความสัมพันธ์อยู่อะยังทิ้งความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่งไม่ได้ นะคะ เขาก็เหนื่อยและหาทางออกไม่ได้เหมือนกัน ทีนี้มาดูกันต่อนะคะว่าแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นยังไงต่อไปอะชาวธาตุลม Wheel of Fortune The Strength นะบางท่านคุยกับชาวราศีสิงห์ ลัคนาสิงห์ค่ะ แล้วก็ The Sun อีกใบหนึ่ง สรุปเลย เอ้า มีต่อ อีกใบนึงค่ะ โอเค จบด้วย Justice บางท่านคุยชาวราศีตุลลัคนาตุลนะ ความสัมพันธ์นี้ค่ะไพ่ Wheel of Fortune เลย กงล้อแห่งชะตาชีวิตกำลัง หมุนสถานการณ์นี้ บางอย่าง ให้มันเปลี่ยนไป คุณจะได้เห็นสถานการณ์นี้ที่มันเป็นอยู่มันจะดีขึ้นเพราะเป็นไพ่ The Sun คุณจะได้เห็นอะไรบางอย่างของกันและกัน เห็นความรู้สึก ได้แชร์ความรู้สึกของกันและกัน คุณได้แชร์ความรู้สึกของเขา เขาได้แชร์ความรู้สึกของคุณ เรื่องอะไรที่บาดหมางกันอยู่ คุณจะได้เคลียร์ได้คลิกกัน เรื่องอะไรที่ระหองระแหงกันอยู่ ยังไม่เลิกกัน ได้เคลียร์กัน คุณจะได้เคลียร์กัน นะคะ แต่ก็มีบางคนที่เคลียร์กันไม่ดี เคลียร์กันไม่เคลียร์จริงๆ กลับเป็นว่าพอเคลียร์กันแล้ว ยิ่งทุกข์ก็มีในบางคน แต่ไพ่ The Sun แป้งขอมองดีว่า เรื่องความทุกข์ที่เคลียร์กันไปแล้ว คุณเองต่างหากที่อาจจะเป็นคนคิดมาก ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้ หรือการเคลียร์กันไปแล้วเนี่ย ผลลัพธ์ออกมา คุณตกใจว่าอ้าวเขาก็ไม่ใช่คนไม่ดีอย่างที่คิด หรือเขา อาจจะตกใจที่ว่าคุณไม่ใช่คนที่ไม่ดีอย่างที่คิด คุณดีเกินที่เขาคิดเอาไว้ ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้ที่บอก แล้วมันทำให้ตัวเขาเองนั่นแหละ หรือตัวคุณนี่แหละ กลับไปคิดมากเอง กลับไปเครียดเอง นะคะ แบกความเจ็บไว้เอง แต่สุดท้ายไพ่ Justice ก็มาบอกว่า เรื่องนี้ยังไม่จบ ยังต้องหากุญแจดอกต่อไปเพื่อไขความสัมพันธ์นี้ต่อไปเรื่อยๆ นะคะไพ่ Justice ความสัมพันธ์นี้คุณจะได้ถูกเคลียร์ปัญหากัน นะคะ แต่อยู่ที่ว่าผลลัพธ์มันจะออกเป็นยังไง มันต้องแล้วแต่ดวงของใครของมัน ที่เป็นดวงส่วนตัวจริงๆของคนคนนั้น แต่เป็นว่าสรุปสถานการณ์โดยรวมไพ่ Justice เป็นไพ่ความสัมพันธ์ที่ดีค่ะ ยังดีอยู่ดีพอประมาณ แต่มันยังมีเรื่องติดค้างในใจ หรือสถานการณ์อะไรบางอย่างที่ยังติดค้างอยู่ในใจเช่นเดียวกัน ที่มันยังแก้ไม่ได้และทำไม่ได้ สถานการณ์นี้อาจจะมีหลายๆคนอยู่ในความสัมพันธ์ก็ได้ มันเลยทำให้ความสัมพันธ์นี้ยังเป็นไปในทิศทางที่ชัดเจนไม่ได้นะคะ นี่เป็นเหตุการณ์ของใครบางคนหนึ่งเท่านั้นเป็นดวงทั่วไปนะคะ ก็ดูกันขำๆเนาะ อ่ะ ทีนี้มาดูกันบ้างค่ะตุล เอ้ย โทษที กุมตุลมิถุน ชาธาตุลม จะมีคนแบบไหนเข้ามาหาคุณคะ กุมตุลแล้วก็มิถุน จะมีคนแบบไหนเข้ามาหาคุณในเดือนนี้ ระวังนะคะ คนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เพิ่งเลิกกับแฟนมาใหม่ๆ หรือว่าเพิ่งสับสนในตัวเอง ยังรักตัวเองอยู่ ยังไม่อยากจะมี commit relationship กับใคร เขาจะวิ่งเข้ามาหาคุณ ให้คุณเป็นที่พึ่ง ให้คุณเป็นคนที่ช่วยในการตัดสินใจกับความสัมพันธ์นี้ คุณอาจจะไม่ใช่คนที่ไปบอกเขาว่าเออเธอตัดสินใจดิ เลิกกับคนเก่าให้ได้ แล้วก็เริ่มต้นใหม่ซะ ไม่ใช่ คุณแค่อาจจะเป็น choice หนึ่งที่เข้าไปในชีวิตเขา แล้วทำให้เขามองเห็นภาพของแฟนเก่าเขา หรือคนเก่าเขา หรือคนที่เขาคุยอยู่ชัดขึ้น ว่าเป็นยังไง บางคนก็มองแฟนเก่าคนเก่าไปทิศทางที่ดีเลย บางคนก็อาจจะมองคุณในทิศทางที่ดี แต่ก็ยังไม่ตกลงปรงใจกับคุณ เพราะเขาคิดว่าตัวเขายังมีโอกาสอื่นๆเข้ามาในชีวิตอีก อ่ะ ระวัง นะคะ นี่บอกละเอียด นะคะ ทีนี้มาดูกันกับคำแนะนำคนโสด มาดูคำแนะนำกันดีกว่า โอเค อย่างที่บอกค่ะ คุณจะให้คนใหม่เข้ามาเนี่ย มาเป็น inspiration ให้กับชีวิตคุณแค่นั้นพอก็ได้ แล้วก็หยุดคาดหวังกับมัน แต่ไพ่ก็บอกนะ The High Priestess สัญชาตญาณจะบอกคุณเองว่าเขาดีหรือไม่ดี สัญชาตญาณจะบอกคุณเองว่าคุณจะ treat เขาไว้เป็นตัวเลือกหรือว่าให้เขาอยู่ใน status ไหน หรือกัลยาณมิตร แล้วแต่บุคคลไปนะคะ อันนี้ไพ่ไม่ได้แนะนำอะไร อยู่ที่คุณตัดสินใจเองมากกว่านะคะ ทีนี้มาดูคำแนะนำของ คน ไม่ชัดเจนสถานะไม่ชัดเจน <laughs> สถานะเยอะมาก โอเคค่ะจงใช้ศิลปะ คุณต้องใช้ศิลปะในการแต่งแต้มสีความสัมพันธ์ครั้งนี้ นะคะ ไพ่คงจะไม่เน้นว่าให้คุณจะต้องมอง logic มากเกินไปกับมัน นะคะแล้วลองอธิษฐานดูสิ นะคะ อธิษฐานดูซิกับสิ่งที่ทำลงไปเนี่ย ว่า สิ่งที่ทำลงไปอยากให้สถานการณ์นี้มันดีขึ้น นะคะ มันไม่เน้นว่าใช่คุณอธิษฐานแล้วมันเป็นจริงทุกข้อนะแต่หมายถึงว่าคำอธิษฐานอ่ะมันเป็นเหมือนจิตวิทยาอย่างหนึ่งที่ทำให้ ตัวเราอ่ะมีพลังงานกลับมา มีความหวังในทางด้านที่ดีกลับมาเพื่อให้เราได้ใช้ชีวิตได้ต่อแต่คำแนะนำอ่ะไพ่คงจะบอกประมาณว่า ให้คุณใช้ทั้ง logic ใช้ทั้ง emotional กับมันไปเรื่อยๆอ่ะ เพราะถ้าคุณใช้ logic เกินไปคุณจะเครียดมากเลยเห็นไหมเพราะอย่างที่แป้งบอกเรื่องสถานการณ์เห็นไหมที่บอกว่าไพ่เก้าดาบขึ้นมาจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เครียดแล้วก็คิดมากไปเองนี่แหละ นะคะ ลองดู ทีนี้มาดูคนมีคู่ชาวธาตุลมค่ะกุมตุลแล้วก็มิถุน ขออีกสักทีสิ คุณมีปัญหาอะไรกัน คุณคิดว่าความสัมพันธ์นี้มีการหลอกลวงหรือไม่ไว้ใจอะไรกันอยู่หรอ เดี๋ยวดูให้ใหม่เดี๋ยวดูให้ใหม่ขอคำแนะนำ passion ไพ่แนะนำเรื่องการมองถึง passion ของกันและกัน ถ้าคุณเจอกันแล้วคุณยังรู้สึกว่า มันยังไปกันต่อมันยังไปกันได้มันยังมี passion ต่อกันอยู่ คุณก็ต้องใช้เวลาแห่งความสุขของกันและกันนี่แหละค่ะเพื่อเยียวยากับปัญหาที่พวกคุณเพิ่งเจอกันมาเนี่ย ให้ความสัมพันธ์นี้มันไปกันต่อได้ นะคะนี่คือคำแนะนำเฉยๆแต่อยู่ที่คุณจะเอาไปทำตามหรือไม่นั้นคือวิจารณญาณของคุณนะคะนี่เป็นดวงทั่วไปนะจ๊ะโอเคนะใครชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะใครสนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียดอยู่ใน description box ด้านล่างนะจ๊ะ แล้วก็ขอบคุณมากๆสำหรับทุกการติดตามนะคะช่วงนี้แป้งอาจจะดูเฟลนิดนึง ที่ผ่านมาเดือน2เดือนนี้ผมแป้งเจอเรื่องของคนเยอะอาจจะเป็นว่าใช่ยอด subscribe มันเริ่มเยอะขึ้น ก็เลยทำให้เราเจอคนอะไรแปลกๆมากขึ้น แต่ตอนนั้นก็มีอาการเฟลเราเป็นมนุษย์อะเนาะ แต่พอตอนหลังแป้งมานั่งพิจารณากับตัวเองแล้วมาพิจารณากับคำชมแล้ว มาพิจารณากับ คนที่มาคุยกับเราแล้วเขาคุยเขามอบสิ่งดีๆให้กับเรามีคำพูดความห่วงใยอะไรต่างๆแป้งรู้สึกว่าแป้งต้องแคร์คนกลุ่มนี้มากกว่าคนบางกลุ่มที่แบบส่งคลิปโป๊คลิปอนาจารมาให้นะคะแล้วก็คนบางกลุ่มที่เข้ามาด่าเราเพื่อที่จะแบบ ให้มีกระแส แล้วเพื่อที่จะแบบสร้างกระแสในทางไม่ดี แล้วให้เราต้องมีกระแสในทางที่ไม่ดีไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะแป้งมองคนที่เขาน่ารักกับเรานะลูกดวงที่น่ารักที่ติดตามช่องแป้งแล้วแป้งก็รู้สึกว่าโอเค เราต้องทำเพื่อเขาดีกว่า ที่จะไปทำกับคน ไม่กี่คน Love you <laughs> โอเคทุกคนประมาณนี้นะคะว่ามาบ่นอะไรให้ฟังก็ไม่รู้เนาะ โอเคทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ